ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย ห้า นะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ครั้งที่ เจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว คุณนาวิปัตชมเชิงแพทย์ เชฟประจวบนิรังสรรค์เชฟนานาจงเลิศเจษฎาวงศ์สาม สอง หนึ่ง ลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอด ลาบทอดนั่นเอง กุ้งบ่อนซอสมะขาม หมูสับปลาเค็มทอด หมูสับวุ้นเส้นทอดกระเทียม เริ่มเลย
เอาละครับ ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองของเรา คุณปูนิ่ม ได้รับโจทย์เป็นลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอด ตอนนี้กำลังไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณปูนิ่มซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดินไปหยิบแป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิ และเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิละครับ จากนั้นก็นำเอาหมูเด้งและก็กุ้งสับละเอียดนะครับ ใส่ลงในภาชนะ ตามด้วยกระเทียมสับละเอียด พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว ไข่ขาว และที่ขาดไม่ได้ก็คือ แป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยและเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิละครับ และเทคนิคของคุณปูนิ่มก็คือ วิธีการฟาดส่วนผสมนะครับ ให้ได้เนื้อที่เหนียวและเด้งขึ้นไปอีกครับ จากนั้นนะครับก็ปั้นเป็นก้อนกลมและนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ พอทอดจนสุกสีเหลืองทองนะครับ ก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน และตอนนี้คุณปูนิ่มก็เริ่มจัดใส่ภาชนะเสิร์ฟแล้ว รับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ แตงร้านหั่นแท่ง และตกแต่งด้วยช่อผักชี เอาละครับคุณผู้ชม ลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอดของคุณปูนิ่มตอนนี้ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วนะครับ
น้องปูนิ่มกับเมนู ลูกชิ้นหมูผสมกุ้งทอดครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ อันนี้คือลูกชิ้นหมูผสมกุ้งนะคะ ก็จะมีหมูเด้งมีกุ้งค่ะ
เป็นไงบ้างครับ ได้ลองชิมไปแล้ว
รสชาติดีครับ มีทั้งความกรอบข้างนอกนะครับ ข้างในก็มีความหนึบลงตัวครับ
เห็นเมื่อกี้นี่ส่วนประกอบเราจะมีหมูเด้งกับเนื้อกุ้งใช่ไหมกินแล้วแบบโอเคก็รสชาติใช้ได้ครับ
กินง่ายมากเลยอ่ะ เราเชื่อว่าสูตรเนี้ยเอาไปทำขายได้เลย เพราะว่าใช้แค่หมูเด้งแล้วก็เนื้อกุ้ง เด็กก็กินง่าย ถ้าเกิดผู้ใหญ่อยากทานรสจัดหน่อยก็สามารถใส่น้ำจิ้มไก่กินด้วย อร่อยเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สาม ท่านกับ สาม โจทย์เมนูจากโกกินะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมคว้าเงินรางวัลไปได้นะครับ รอติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ